สวัสดีครับ พามาเบิ่งบักยงชิด มาดูมะยงชิดข้างบ้านเรา อันนี้ก็เหลืองแล้ว ซุมหน่วยนี่ก็แห้งไปลูกพี่น้อง มะยงชิดข้างบ้านเรา นี่ นี่ต้นหนึ่งแหละครับ ทางนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ ทางนี้พวงนี้เป็นหลายอยู่พี่น้อง เป็นหลายอยู่พวงนี้ บ่ทันสุกครับ ติดหลายอยู่ข้างเทิงพุ้น ห้อยตรงเต็งตรงเต็ง มาเบิ่งต้นทางนี้พี่น้อง มีแต่หน่วย ว่านะ เป็นหน่วยหลายอยู่พี่น้อง ลูกเยอะอยู่ครับ อยู่ข้างบ้านครับสองต้น อยู่หลังบ้านเลย ที่เหลือก็ต้นบักมี่ ต้นขนุน ทางนี้ก็ต้นขนุน พวก สิพาไปเบิ่งต้นหน้าบ้านพี่น้อง นี่ต้นหน้าบ้านต้นน้อยพี่น้อง ต้นน้อยก็ติดหน่วยอยู่ ติดบ่หลาย มันเป็นลูกอยู่แต่มันไม่หลาย อันนี้เหลืองแล้ว เหลืองแดดหรือมันสุกบุพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งละ ทั้งพี้อีกต้นหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ติดบ่หลายคือกันครับ หัวแต่ติดปีนี้ปีแรก ทั้งพุ้น ทั้งเทิงก็มี นี่ เอาบักยงชิดข้างบ้านมาให้เบิ่ง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ